วัดจามเทวีอำเภอเมืองเป็นวัดเก่าแก่ที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยล้านนานะคะ ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดกู่กุดนะคะ บางแห่ง ก็ว่าพระนางจามเทวีทรงสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 1298 นะคะโดยช่างฝีมือชาวขอม บ้างก็ว่า เจ้าอนันตยศนะคะ และเจ้ามหันตยศโอรสของพระนางเจ้าจามเทวี นะเป็นผู้สร้างนะคะเพื่อบรรจุอัฐิของพระนางจามเทวี ลักษณะของเจดีย์นะคะจะประดิษฐานที่ประดิษฐาน ไว้ในวัดนะคะจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะทรงสี่เหลี่ยม แบบพุทธคยาในประเทศอินเดียแต่ละด้านนะคะจะมีพระพุทธรูปยืนนะคะจะมีพระพุทธรูปยืนเป็นปางประทานพรเดี๋ยวเราโค้ดไปดูใกล้ๆนะคะ ที่เรียกว่า วัดกู่กุดเพราะยอดนะคะยอดของเจดีย์นะคะกุดอาจจะตั้งแต่สมัยโบราณเกิดฟ้าผ่านะคะ วันนี้แสงแดดน้อยเลยไม่ค่อยเห็นพระยืนเห็นรายละเอียดโอเค ค่ะจะเห็นรายละเอียดของเจดีย์นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปยืนปางประทานพรอยู่เป็นชั้นๆนะคะภายในเจดีย์ก็บรรจุอัฐิของพระนางจามเทวีนะคะ เขาบอกเจดีย์องค์นี้นะคะมีชื่อเป็นทางการว่าพระเจดีย์สุวรรณจังโกฏนะคะนอกจากนี้ภายในวัดยังมีรัตนเจดีย์นะคะ ตั้งอยู่ทางขวามือของวิหารนะคะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 17 นะคะโดยพญา สันสิทธิ์นะคะ สรรพสิทธิ์นะคะโดยพญาสรรพสิทธิ์นะคะ มี รัตนเจดีย์อยู่ด้านข้างอีกเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ